เปิดหรือเปล่า
อ่ะไปเริ่มขึ้นเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะเราก็จะมาเล่นเออมันเรียกว่าอะไรนะตึกล้มได้มีเพลงกล้าหรือเปล่า
อุ้ย
เออไป
เอาน้องกบตันหาย
แล้ววันนี้วันนี้ผมได้
อยู่นี่อยู่นี่
อ๋อ
ผมได้ยืมอาเขาเพื่อนผมมานะครับเพื่อใช้ เพื่อใช้เซิร์ฟเวอร์นี้
ตก
ผมได้ยืมอาเขาเพื่อนผมมานะครับขอบคุณเขาด้วย
แรงมานั่งใกล้ๆ
อ่ะ รอบแรก
ขอบคุณค่ะเฮ้ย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 
มานั่งใกล้
รอบแรก
เฮ้ย
รอบแรก
เฮ้ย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 
รอบแรก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่ตาพี่ตา
รอบแรกก็คือคนผิวเขียวสู้กับ
แต่
ตัน
คนเขียวเขียว
คนผิวเขียวสู้กับตัน
ตัน นาง น้องเพื่อนพี่ต้า
โอเคแป๊บนึงนะ
ๆแตงทำไมไม่นั่งใกล้ๆ
อ่ะตัน
น้อง น้องเพื่อนพี่ต้า
มัน มันไม่ได้ยินเสียงอีกแล้ว
ต่อสู้เลย
สู้ต่อสู้ต่อสู้
พี่ต้าพูดเสียงดังๆเลยนะ
ตันสู้
ต่อสู้
ตันสู้
ยังไม่ได้สู้เลย โอ้ย
<laughs> พี่ต้าพูดดังๆดิ
ต่อยดิต่อยเลย
พี่พี่ต้าพูดเสียงดังๆ
ไป อัดเลยอัดเลย
เอาเสียงดังๆกว่านี้
ใครทำใครเออลืม ลืมบอกกติกา คือต้องทำคนอื่นตกจากตึกให้ได้
ชุลมุนมาก
มันกระโดดสู้เลย
โห
เขาจะเขาจะผลักดันลงแล้วน่ะ
ไอแพดจะตกแล้ว
เขาจะผลักดันลงแล้วน่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย พี่ตานางก็เหมือนตีตกอ่ะ
แต่กลัวทำเขาตกอะ
จะตุยแล้วจะตุยแล้ว
พี่ตานางก็เหมือนตีเขาตกพี่ตาเอาเขาขึ้นหน่อย
จะตุยแล้ว
พี่ตาเอาเขาขึ้นหน่อย
อู้อู้
บอกให้เอาขึ้นไงทำไมไม่เอาขึ้น พี่ตาบอกให้เอาเขาขึ้น
แป๊บนึง
เอาคนนั้นขึ้นมาเร็วๆเพื่อพี่ตาเขาปีนอ่ะ โอเคมาแล้วใครชนะ
เอ่อ คนผิวเขียวชนะ
ผิวเขียว เก๋เก๋คุตามิ
ไปนั่งใกล้ๆพี่ต้า
ตันคุตามิ
โอเค รอบถัดไปหมุนวงล้อเสียงดวงก่อน
โอเค
ว้าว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 
อาดุยอาลุย
เอ่อ แตงกวา
สู้กัน
โอ๊ย แตงกวาสู้กับ คนผิวเขียว
เอาอีกแล้วอะไรเนี่ย ไปส่งแตงกวาเป็นคนแรกเลยอุ้ย
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปส่งก่อน
โอเค
เอ่อ
เก๋เก๋คุตามิ วาง
แป๊บหนึ่ง ซีฟูแล้วก็ วีโน
โอ้
วีโรเหวิน
ต่อสู้
ต่อสู้เลยโอเคโอเค ต่อสู้ โอ้ไม่ใช่
เขาเปิดอันติ
เอาว่า เอา
ไป โอ
โอ้ต้องเริ่มใหม่เลย
้ เริ่มใหม่ทำไมอ่ะ เพราะอะไร
ไม่อนุญาตให้ใช้โดเมน ไม่อนุญาตให้ใช้โดเมน โอเคเดี๋ยวพี่พาเออใครนะตัน กับ
กะ
อุ๊ย
คนเสื้อขาวมา
โอ
พี่ต้าแตงกวายังไม่ได้ไปเลยนะน่ะ
โอเค
เอาแตงกวาไปก่อน
เอาไม่ก็แตงกวาสู้กับคนผิวเขียวก่อนเนี่ย
อ๋อ
ไปสามสอง
แตงสู้สู้
ต่อสู้เริ่มเลย
แตงสู้สู้ แตงสู้สู้แล้ว แตงสู้สู
เพื่อนพี่ต้าขี้โกงเมื่อ
้
แม่พี่จะว่าไหมเนี่ยแมปเขาพังหมด
กี้
แตงสู้สู้
แม่พี่จะว่าไหมแมปเขาพังหมดเนี่ย
สู้สู้ แตงสู้สู
เพื่อนคนไหนอ่ะ
พี่ใช้เขาเพื่อนพี่อยู่
โอเค
เอาพี่ต้าเพื่อนพี่ต้าเปิดโดเมนอีกแล้วอ่ะ
ไม่ใช่โดเมนไหน
พี่ต้าเพื่อนพี่ต้าเปิดอีกแล้ว นี่ดีนะที่แตงกวายังตกไม่ถึงอ่ะ ทำไมพี่ต้าให้อันติเขาเหรอ
ไม่
อะไรอ่ะ
เขาเปิดอังกฤษเอง
โอเคไปเลย
แตงกวายัง
แตงกวาปีนขึ้น ไม่เลยให้เขาลงไป
ปีน
เออเออ
โอ้โอ้ โอ้โอ้
แตงชนะ อะไรอ่ะ
คนสีเขียวก็กระโดดลงไปแล้วตาย
เอา ใครชนะ
แตงกวา โอ้โห
พี่ตา
โอเคโอเคแป๊บนึง
ความแตงกวามา
ต่อไปตังสู้กับใครอ่ะ
รอบต่อไป
หมุนวงล้อดิ
รอบต่อไปแป๊บนึงหมุนวง โอเครอบรอบนี้
กัน
ไปอยู่ตรงนั้นได้ไง
ไม่รู้ดิมาว้ามันเอง มันว้า
แป๊บนึง
ฮะ ว้าเป็นคนคนว้า ว้าเป็นคน
ท่านผู้ชม
เขาจะทำอะไรตึกอะ
ท่านผู้ชมไม่เห็นสนใจท่านผู้ชม
ทำไม
ท่านผู้ชมเออวันนี้แต่ตอนนี้มันขัดข้องอยู่นะครับมีระบบขัดข้องอยู่
ระบบขัดข้องก็คืออะไรอ่ะ
เออโอเคต่อไป
มันก็ติดพื้นตลอด
ตาลมาสู้ เออไปยืนตรงนั้นให้พี่นับก่อน
โอเค
นะ
ตรงไหน
โอเคไปตรงนั้นแหละ สาม สองหนึ่ง
เริ่ม
สู้
ไป
กระโดดตก
ไม่ควรน้องกับตันตาย
ก็กระโดดออกจากตึกไง
น้องกับตันแพ้เลย ไปเลย ตาสู้ๆอ่ะพี่ตาตกแล้วตันตกดิ ตกลงมาสู้ ตึกชั้นต่อไป อย่าไปตึกช้าตอบ นะ
ตาตกลงไปตายแล้ว
ไม่ได้ตาย
ตาย
ตันแท้แล้ว
พี่ชนะ
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
โอเคพี่ชนะ
พี่ต้าแล้วแมปอัน แล้วพี่ต้าแล้วอันเนี้ยพี่ต้าสร้างมาทุกตึกเลยรู้เปล่าหรือว่าเพื่อนพี่ต้าสร้างจุดรู้เปล่า
เพื่อนพี่เขาให้ยืม
แล้วพี่ต้าก็เลยสร้างให้มันสูงขึ้นเหรอ
ไม่อันนี้เพื่อนพี่เขาให้ยืมอย่านะฉา
ตายค่ะเพื่อนพี่ตาคนไหนอ่ะ ยูจิรู้เปล่า คนไหนอ่ะ คนไหน
อันนี้คือไบเบิล
ฮะ
ตีเอง
ใครสู้กับใครอ่ะ
เพื่อนพี่สู้กับ
ไม่ไม่ไม่เอาไป
น้องเพื่อนพี่
น้องเพื่อน แล้วน้องเพื่อนพี่ต้าอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเอามาครอนเอามาชาคุณนายชา คุณนายเสื้อขาวนะคะ เอามา
ไหนเสื้อขาวนะจ๊ะ
สามสองหนึ่ง เริ่ม ตันหายไปไหนน่ะ
น้องกับตันหายไปไหนก็ไม่รู้น้องกับตันไป
ตกแมปปะเนี่ย
พี่ต้าน้องกับตันจะขึ้นผิดทางน้องกับตันจะไปขึ้นตรงที่เขาต่อสู้กันอยู่
เราแค่ ตาตกลงไปเลยอ่ะ โอ้ตกอีกแล้ว
พี่ตาลองลงเขาตก ไม่พี่ตาตกพี่ตาลองตกดิ
ไม่พี่ไม่อยาก
ตกกันทั้งสองคนเลยพี่ตา
โอ้
พี่ตา
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูไม่ทันเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปดูที่เขาสู้กันไม่ทัน
พี่ตาเอาเรื่องแบบไปด้วย
เขาสู้กันเสร็จยังน่ะ
พี่ตา เก๋เก๋
เขายังสู้กันอยู่เลย ยังอยู่ชั้นแรกกันอยู่เลยเนี่ย โอ้
อะไรเนี่ย พี่ตา
อ้า
พี่ตาพี่
ลงไปทำไม
พี่ตาพี่
ตกขาไปเสี้ยวหนึ่งเลย
โมโห
ตกขาไปเสี้ยวหนึ่งเลย เออเกิดใหม่ก่อน
โอ้ยเจ็บแผล
เกิดมาเกิดใหม่เกิดเกิดใหม่
โอเคเกิดใหม่ดีค่ะ
โอ้
อ้าว
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
คุณพี่ตายชนะเหรอ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไม่รู้
โอเคทุกคนมา
เวลิเกล เวลิเกล
หยุดต่อยกันดิ
ไม่ก็แตงกวาเดินแล้วมันก็แบบเอาท่าเนี้ยเข้ามาให้แตงกวา แตงกวาขยับว่าขยับอีกแล้วขยับไม่ได้พี่ต้า
รอบต่อไป
เอาเพื่อนพี่ต้าตกลงไปอ่ะ
รอบต่อไป หยุดสู้ โอ้โห
พี่ต้าลงไปจัดการดิ
มาสองฝั่งเลย
ที่เพื่อนพี่ต้าเปิดแล้ว ทำไมตึกชมเราไม่เป็นอะไรเลยอ่ะ
ตึกชมเราเป็นพระเจ้าแป๊บนึงพี่ทำให้ใหญ่ขึ้นดีกว่า
กระจก พี่ต้าหายไปหลายชั้นแล้วนะน่ะ เพื่อนพี่ต้าด่าแน่เลย ผมก็ว่าเพื่อนพี่ต้าด่าแน่เลยอ่ะ
ใช่
หายไปหลายชั้นแล้วอ่ะ
สกิบิดิซิกมา
ไม่เกี่ยวตังกวาไม่เกี่ยว
มันกระเด็นไปทั้งคู่อ่ะ
เวลแก้ว
ขอชมอย่างชัดเจน
ได้ชมอย่างชัดเจนจริงๆ
สามารถเดินมาชมตรงนี้ด้วยก็จะชมข้างๆ
พี่ต้าทำอะไร พี่ต้าทำอะไรน้องอับดุล อับดุลชี ดุนดุชี เกมตุนตุนดุชีตุนดุชี
โอเครอบเมื่อกี้ เพื่อนพี่ชนะ
ไม่ใช่น้องก็
Respawn
พี่ต้าตกแตงกวาตก
Respawn Respawn
พี่ต้าแตงกวาตก
Respawn
แตงกวาตก
รอบต่อไป
อุ้ย นี่ไงพี่ต้าแตงกวารู้แล้วเปิดยังไง
แตงกวา
สู้กับ ใช่ไหม
สู้กับอืมสู้กับพี่
แตงกวาตายดีกว่าเปิดเปิดอันติได้ใช่ไหม
เปิดได้
เปิดได้
แล้วแต่ว่าใช้ดีหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
จริงๆพี่ต้าเขายังไม่ สู้กันเลยนะ
ใช่ไม่รู้มาแตงกวาสู้กับพี่ถ้าผู้ชมจะได้เห็นชัดเจน ซูมซูมเข้า
เอ๊ะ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 
เริ่มสามสองหนึ่งเริ่ม เย้ โนโยใช่ใช่
แตงกวาอันนี้ไง ไม่ใช่กันใคร
กันไง
พิตะ กัน กันเล่นเป็นไหม กันกันกันตกแล้วพี่ตา กัน ตก